กุ๊บกิ๊บได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะฮะอยู่กับเราแล้วในเช้าวันนี้อรุณสวัสดิ์ครับ
อืม
สวัสดีครับน้องโอครับและคุณแม่นะครับผ
สวัสดีค่ะน้องแม่คุณ
น้องโ
ม
แม่
อเนี่ยได้เขียนจดหมายนะครับถึงในหลวงนะครับเพราะว่าคุณแม่ใช่ไหมแม่แม่บอกว่าท่านเป็นเทวดานะฮะและด้วยความคิดในนะตอนนั้นเนี่ยคิดว่าเออถ้าเป็นเทวดาก็น่าจะช่วยรักษาพ่อได้
ค่ะ อืม
ครับ
เลยเขียนจดหมายไปหาพระองค์ท่านนะฮะและในระยะเวลาไม่นานก็ได้รับความช่วยเหลือมาถึงคุณพ่อของน้องโอและครอบครัวด้วยการรับคุณพ่อของน้องโอไปปรึกษาและส่งกำลังคนมาช่วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้นะครับพร้อมยังบอกอีกว่าหากน้องต้องการความช่วยเหลืออะไรสามารถเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือได้นะฮะผ่านมาแล้วแปดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปีครับเจ็ดปี
ปิดเจ็ดปีตอนนี้
เจ็ดปี
ใช่แล้วครับ
อายุเท่าไหร่ครับน้องโอ
สิบสี่ครับ
สิบสี่
สิบสี่
ตอนนั้น
สี่
เจ็ดขวบ
ตอนนั้น
นะ
ตอนนั้นที่น้องโอเขียนจดหมายไปนี่อายุเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดขวบครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดขวบนะฮะ
เจ็ดขวบ
นะฮะ
นี่
ตอนนั้นที่ฟังแม่พูดขอขอย้อนกลับไปตอนเจ็ดขวบจำพอยังจำความได้นะ
จำได้ครับ
ในใจตอนนั้นทำไมถึงคิดยังไงนะตัดสินใจหยิบปากกาเขียนจดหมายถึงพระองค์ท่าน
อ๋อ สงสารพ่อครับ
ครับ
อืม พ่อป่วยเป็นโรคอะไรครับ
พ่อ พ่อน่าจะเป็นเบาหวานครับ
ครับ
อืม
ครับผม
เขียนเลย
ครับ
ขึ้นขึ้นว่าขึ้นเอ่อ
ถึงพระเจ้าอยู่หัว
ถึงพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
อ๋อไร้เดียงสา
คุณจำคุณจำว่าคุณเขียนอะไรไว้ได้บ้างไหม
ถึง ถึงพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ให้เขียนอธิบายเกี่ยวกับตัวพ่อว่าพ่อเป็นโรคอย่างนี้ แล้วก็ตามองไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยครับ
นี่ไงจดหมายฉบับนี้
ครับ
นี่คือ
นี่ original เลย
ที่ original ใช่ไหม
อันนี้สำเนาหรือเปล่าหรือว่า
อันนี้ ตัวจริงเลยไหมคะสำเนา
สำเนาแล้วแม่นะ
อ๋อตัว
ตัวตัวจริง
นะฮะ
จริงส่งไปแล้ว
ผมอยากให้พ่อออสนะขาที่เท้าหายเจ็บลูกตามองไม่ค่อยเห็นผมอยากให้คน
คุณหมอ
รักษาตาตอนนี้พ่อออสเข็นผักอยู่ตลาดริมน้ำพ่อออสไม่มีบ้านนอนอยู่วัดท้ายเมืองผมกลัวพ่อจะมองไม่เห็นกลัวพ่อจะไป
เห็น
ไปรับ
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 ผมไม่ไม่ได้
ครับ
ผมเรียนอยู่เลยเรียนอะไรเรียนวัดท้ายเมือง
เรียนวัด ปสอง
อ่าเด็กชายนาทีนั่นเองนะส่งอย่างนี้เลยไป
ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะนาท
กี่วันนะครับแม่ ทางสำนักพระราชวังตอบกลับมา
ี
สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์
ค่ะ
นะฮะ
โอ้
วินาทีที่ได้รับจดหมายตอบกลับเนี่ยตอนแรกแม่ตกใจป่ะฮะ
ตกใจค่ะ
คือคือรู้แม่ว่าลูกเขียนจดหมายไป
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้บอกแม่เลย
แม่บอกครับ
ไม่บอกเลย
ไม่บอกเลย
บอกบอกก็โดนว่าครับ
โอครับ
ไปก่อนแล้วคุณจ่าหน้าซองถึงไหนยังไงอะไรยังไงอะตอนนั้น
ถึงพระเจ้าอยู่หัวอำเภอเมืองกรุงเทพครับ
โอ้โห
แค่นั้นเลยเหรอ
ครับ
ค่ะ
อ๋อไม่มีที่อยู่ด้วย
ไม่มีครับ
ไม่มี
ก็
อำเภอเมืองกรุงเทพไม่มีรหัสไปรษณีย์ไม่มี
แล้วเขาก็ไปส่งให้
ไม่มี
อะไรเลย
เด็กไงพี่เจ็ดขวบอะแบบซื่อเลยใช่ไหมครับน้องโอครับ
ไม่มี
ครับ
โอ้
แล้วตอนนั้นพี่แจ็คอ
นี่
ไม่
ยากรู้
เดี๋ยวคนลุกอยู่คนลุกอยู่
เออเออ
แล้ว พอวันที่ทางพระองค์ท่านตอบกลับมา
จ้ะ
แม่เปิดจดหมาย
ไม่หนูอยากรู้ก่อน
แม่ไม่ได้เปิดอะให้พี่สาวข้างบ้านเปิดให้
หน้าจอ
ครับ
หน้า
อ๋อ
อา
ซองมันมายังไงครับซองเป็นรูปยังไงแบบ
มันมีอยู่ใน
มีตามีเขียน
มีมีอยู่ในใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
แบบยังไงไหนขอคิดดูซิ
แบบไหนครับ
อ๋อเป็นแบบนี้
นี่เลยฮะ
อา
นี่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 ให้ให้ให้นี่เนี่ยตั้งไว้ให้กล้องซูมเข้ามาแล้วกัน
นี่
นี่
ขอดูหน่อยใกล้ๆมีบุญเหลือเกิน
นี่ครับนี่ครับ
นะอ๋อ
นี่คือจดหมายตอบกลับนะฮะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะ
ค่ะ
ครับนะถึงเด็กชายนาทีตามที่ท่านทูลเกล้านะถวายฎีกาความว่าอยู่บ้านเลขที่นี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ขอพระราชทานความช่วยเหลือความแจ้งอยู่แล้วนั้นนะสำนักราชเลขาธิการได้ส่งเรื่องให้กองราชการรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพิจารณาดำเนินการต่อไปแล้วทั้งนี้ขอให้ติดต่อโดยตรงนะที่กองนี้นี่นี่นี่อ่ะ
โอ้มีเบอร์ด้วย
จดหมายก็มานะฮะในราชการสำนักราชเลขาธิการ
อืม
วันที่รับจดหมายและได้อ่าน
จ้ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับแม่
ก็ทั้งตกใจ ทั้งตื่นเต้น ทำอะไรไม่ถูก
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็กลัว ๆ กล้า ๆ ไม่ค่อยได้ ไม่กล้า ไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะตอนนั้น
อืม
อืม
ค่ะ
ในที่สุดก็ได้รับการช่วยเหลือ
ได้ ก็รับ ได้รับการช่วยเหลือค่ะ
ยังไงบ้างคะแม่
ก็มี อ่า ข้าง สอง อาทิตย์นะคะ ก็มีที่สำนักงานเขาติดต่อไป
ค่ะ
มาที่กาชาดราชบุรี
ค่ะ
ครับ
ที่กาชาดราชบุรีเขาก็ อ่า โทรมาหาแม่บอกว่า อีก ส อีกไม่กี่วันนี้เขาจะมารับ
ค่ะ
พ่ออ๊อดไปรักษานะคะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้างในวังก็จะส่งตัวแทนมารับพ่ออ๊อดไป
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
โห
อา
เป็นยังไงเรา
และ
โอ้ตอนนั้น
พระองค์ท่านตอบกลับคือทางวังตอบกลับมา
ครับ
จ้ะ
ตอนนั้นในจิตใจเราคิดยังไง
ตอนเด็กๆก็ดีใจ
ดีใจเลยพ่อจะหายแล้ว
ครับ
เออ
และมีเขียนจดหมาย
ไม่
ตอบกลับไปขอบคุณ
ไม่ ไม่ได้เขียนเขามารับเข้าไปในวังครับ
อ๋อ
เขามารับเข้าไปในวัง
เข้าไปในวังเลยเห
ครับ
อ่ะเล่าต่อซิว่าเกิดอะไร
รอ
ก็ตอนนั้นก่อน
ขึ้นบ้าง
ก่อนที่ท่านจะมาครับ ก็กำลังจะเล่นน้ำเนี่ยครับ
อ่า
เหรอ
ก็ใส่กางเกงในตัวเดียวครับ
เออ
เออ
แล้วท่านก็มาประมาณสี่ สี่คันรถครับ
ค่ะ
ครับ
เขาขับเข้ามาก็ถามว่าบ้านเลขที่นี้บ้านใครบอกบ้านผมนี่แหละจะทำไมครับพูด
อ่า
เออ
ไปอย่างนี้ท่านก็บอกว่าให้ไปแต่งตัวแล้วก็มาคุยกับท่าน ก็เข้ามาคุยครับ แล้วท่านก็ไปหาพ่อครับ
อ๋อคนในวังใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนในวังมา
ท่านผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ครับ ท่านผู้หญิงมา
อ่ามาที่บ้านเลย
อ๋อ
จ้ะ
นะครับมาดูแลแทนเลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะ
ว้าวดีจังเลย
โอ้ขนลุกเลยเนาะ
เห็นว่ามีซ่อมแซมบ้านทำบ้าน
ขนลุกเลยนะ
มี
ให้ด้วยใช่ไหมคะแม่
นี่
ค่ะมีค่ะ
ยังไงคะ
ก็พอไม่นานนักก็ จะมี ซ่อมแซมบ้านไปเมื่อตอนปีห้าเจ็ด
สองปีสองปีที่แล้ว
อะค่ะสองปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ปีที่แล้ว
อืม
บ้านเก่า ๆ แบบท่านมาดูแล้วมันเป็นหลังคาสังกะสีคะ
อืม
เวลาฝนตกทีน้ำมันก็หยดน่ะเขาก็
ครับ
อืม
เลยเปลี่ยนให้เป็นหลังคากระเบื้อง
อืม
ค่ะ โอ้โฮ
อืม
ตื้นตันจังเลยอ่ะมีบุญมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
จ้ะ
คือนอกจากค่าขนม นะน้องโอยังได้รับค่าเทอมอีก
อืม
ครับ
เทอมละเท่าไหร่ครับ
เทอมหนึ่งหมื่นสองครับ
กี่
ได้ค่าเทอมด้วย
กี่ปีอะครับน้องโอครับ
จะเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจแล้ว
เรียนไปเรื่อยๆ ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
ยังได้อยู่
อ๋อเหรอครับ
เรียน
โอ้
ค่ะ
สูงๆนะลูกนะ
โหนี่เป็นบุญของเรามากเลยนะเนี่ย
เป็นบุญนะเรียนเรียนเผื่อทุกคน
พูดจริง
ค่ะ
ด้วยนะลูก
นะครับ ไม่ไม่คุณคิดดูว่าใน
ดีแล้ว
โลกของเราที่อาศัยอยู่เนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ย ถ้าเด็กคนนึงเขียนจดหมายไปหาพระราชา
อืมจะร้องไห้ซึ้งจัง
คือเขา คงไม่รับการตอบรับ แต่ของเรานี่สิเนาะมันเป็นเหมือนกับเด็กคนนึงอะ
อืม
ในใจคุณก็คงคิดว่าคิดไหมว่าพระราชาจะตอบกลับ
ไม่คิดครับ
ไม่คิด
ครับ
แต่มันเป็นจริงในชาติของเราเนาะ
แต่หนูแอบหวังลึกๆไหมว่า
แอบสิแ
จะแอบ
ว่า
อบสิ
ว่าท่านจะช่วยเหลือ
ครับ
แอบสิเ
ใช่ไหม เนาะ
เพราะว่า
ออ
ตอนนั้นคุณพ่อของน้องโอก็อาการตอนนั้นเป็นยังไงมาเล่าอีกที
ก็คือตามองไม่ค่อยเห็นแล้วก็เดินกระเพกครับ
ครับ อื
แล้วก็
ม
เรื่องนี้สอนให้เรารู้ไว้ว่านะฮะในสมัยที่เราเกิดมา ในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะ อะไรอะไรก็เป็นไปได้
ถูกต้องกำลังจะพูดเลยอะคิดอยู่ในใจเลยอะว่า
กับพระองค์ท่าน เราคิดเหมือนกันไง
ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้อะคิดว่าแบบเป็นไปไม่ได้และยอมแพ้นะ
จงเชื่อใน ศรัทธานะฮะจงเชื่อในตัวคุณ
อืม
นะฮะและจงเชื่อในตัวพ่อ
อ
ที่จะช่วยเหลือเรา
ืม
เป็นยังไงบ้างครับเชื่อว่าสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาทางบ้านก็คงเหมือนกับเราพี่น้องชาวไทยทุกคนก็คือ
ค่ะ
มันเมื่อทราบข่าว
อืม
ตอนนั้นคุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
ก็คุณแม่ก็กำลังขายของอยู่ พอทราบข่าวก็ หมดใจนะคะ อือฮึ ไม่รู้จะพูดไง ก็พระองค์ท่านก็ดีนะคะ ช่วยเหลือครอบครัว ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เสียใจค่ะ
และมีโอกาสได้ไปกราบท่านหรือยังคะ
ตอน ตอนหลังนี้เห็นทางกาชาดว่าจะพาไปแต่พอไม่ทันน่ะค่ะ
ครับ ครับ
อืม พอดีโปรแกรมก็ไม่ทันก็เลยมาท่าน พระองค์ท่านมาสวรรคตเสียก่อน
ครับ
ก็เลยไปไม่ทัน แต่ก่อน ก่อนหน้านี้ก็เคยไปถวายพระพรที่ศิริราชนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ คือไปครั้งหนึ่ง ทางกาชาดก็นำไป
ไปด้วยกันหรือเปล่า
เนี่ย
ไปค่ะไป
ไป
ไปด้วยกันเลย
อืม
จ้ะ
ทั้งแม่และลูก
จ้ะ
และล่าสุดเนี่ยได้มีโอกาสไปที่ สนามหลวงหรือยังครับ
ยังครับ
ยังค่ะ
ยังกะจะไป
กะจะไปทางเทศ
แน่นอน
ค่ะ ทางเทศบาลเขาก็บอกแล้วว่า เดี๋ยวพอเขาว่างแล้ว โปรแกรมอะไรที่ลงตัวแล้ว เขาก็จะมารับไปที่ ที่นู่นแหละค่ะ
ครับ
อา
อืม
เป็นยังไงบ้างเราเมื่อทราบข่าว
อ๋อครับร้องไห้ครับ
ร้องไห้เลย
อืม
ครับ
นะ
ตั้ง ตั้ง มีอะไรที่แบบ ตั้งไว้ตั้งใจไว้กับตั้ง
นี่ร้องไห้นี่ร้องไห้ตามไปเลย
ตั้งใจไว้กับตัวเองไหมว่าแบบ เราจะทำเพื่อพ่ออะ
ตั้งใจไปตั้งแต่ปสองก็ตั้งใจไว้นานนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือตอนปสองนี่คือบวช
อ๋อบวช
บวชทุกปีเลยนะคะตั้งพูดพอห้าธันวา
ค่ะ ค่ะ
โอก็บวชให้ทุกปี
บวชถวายท่าน
ค่ะถวายท่าน แต่ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะบวชเหมือนกัน
อืม
ครับ
อืม
อ่า
และอะไรอีกคะโอ
แล้วก็เป็นทหารรักษาพระองค์
ครับเป็นทหารรักษาพระองค์ด้วย
อ๋ออยากเป็นทหารพง
จ้ะ
ดีนะโอ
ตั้งใจมานานแล้ว
เยี่ยมเลย
อืม
ยอดเลยน้อง
เดี๋ยววันนั้นเราคงจะได้มีโอกาสพูดคุย กันอีกนะฮะวันที่คุณเป็นทหารคุณเป็นได้แน่นอน
เนาะ
ครับ
เป็นได้แน่นอน
พ่อ พ่อช่วยเหลือโอเพื่อให้โอเติบโตไปช่วยเหลือคนอื่น
อืม
ครับ
ต่อโอต้องจำไว้เลยนะลูก
นะโอโอนี่เป็นคนที่โชคดีมาก
นะ มีบุญมากนะลูกอืม
กิฟบอกว่าถ้าเป็นกิฟเนี่ยกิฟจะนะตี
โห
คือจะจะแขวนไว้บนหัวเตียงตั้งไว้ที่ไหนตั้งไว้ที่ไหน
แขวนบนหิ้ง
ไว้ที่ข้างในห้องอะค่ะ
ครับ
หน่อยอืม
อืมเป็นเก็บเก็บเอาไว้เป็นแฟ้ม
ค่ะ
อืม
มีค่ามากๆเลยจริงๆ
แม่จ๋าโอจ๋าขอบคุณมากนะครับที่เช้าวันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับ
อุตส่าห์มา
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณ
คือเป็นเรื่องราว
คุณแม่ครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้พลังกับ
ดีมากเลย
พวกเราเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชม
ใช่